เออวันนี้เราจะมาสอน ทำโปรแกรมหลบตำรวจนะครับ หลบตำรวจครับ พอเราเข้า cookie run แล้วเข้าเกมแฮกนะครับ มันจะขึ้นว่า มีอุปกรณ์มีโปรแกรมต้องสงสัยไม่สามารถเข้าถึงการใช้งานได้ ยินยอมให้เก็บข้อมูลหรือไม่ เมื่อโปรแกรมเหล่านั้น ถูกตรวจพบ ถ้าเกิดคุณกดยินยอมมันก็จะหลุดถ้าเกิดคุณปฏิเสธมันก็หลุด ผมมีวิธีหลบตำรวจนะครับ จะทำให้ดูครับ เออครับให้เรา ให้เราไปเน็ตครับ พิมพ์ พิมพ์หาครับเดี๋ยวผมให้เว็บข้างล่างครับ นี่ครับ กดไปอันแรกนะครับ เนี่ยขึ้นมาอย่างนี้คุณก็กดด้านล่างมันจะมีด้านล่างอยู่ครับ ถ้าคุณเลือกคุณกดดาวน์โหลด ครับผมกดใหม่ได้ครับ ครับ ป้อนไปเรื่อยๆครับ ครับ คนดาวน์โหลดครับ ลองรอละ ในระหว่างรอนะครับ ให้เข้า Play Store พิมพ์ว่า X Line นี่ครับ พิมพ์ว่า X Line ครับดาวน์โหลดนะครับติดตั้งครับ ครับติดตั้งครับ เราก็รอให้เต็มไปนะครับ นี่เต็มแล้วนะครับอันนี้เต็มแล้วอันนี้ก็เต็มแล้วนะครับ นี่ครับติดตั้งแล้วครับ ให้คุณเข้านี่ครับ X Line นะครับมันจะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้คุณไม่คุณไม่สนใจ คุณไปตรงนี้ก่อนครับ คนที่คุณดาวน์โหลดเอาไว้ ครับกดติดตั้งครับ สำหรับคนที่มีเกมแฮกนะครับ ก็จะเจอตำรวจบ่อยๆตำรวจมันจะตรวจพบ เปิดนะครับ ครับตอนแรกมันจะขึ้นแดงๆเนี่ยครับ นี่ครับ ตกลง ให้คุณติดตั้งอัปเดตนี่ครับ ถ้าถ้าเกิดไม่ได้อีกให้คุณ นี่ครับรีบูต พอคุณทำเสร็จครับให้มา นี่ครับ อันนี้ครับ กดหมายติ๊กถูก พอในเกมมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดผม ถ้าเกิดผมกด อัปเดตนี่มันก็จะดับ นะเฮ้ยไม่ดับเว้ย ไม่เป็นไรครับ นี่ อาจจะมันนิดหน่อย คุณต้องรีบูตจริงครับ เนี่ยครับ พอกดได้มันก็จะเป็นอย่างนี้ เอาครับ เดี๋ยวผมตัดต่อเองก็ได้ครับ นะครับ มาต่อเลยนะครับ จากที่ผมรีบูตเสร็จนะครับ นี่ครับ แหลกกัน ไฟ นี่ครับ เมื่อคุณเข้ามาอีกทีครับ สังเกตครับว่าไอ้ตรงสีแดงเนี้ยมันก็จะหายไปครับ นี่ครับ สีแดงข้างล่างเนี่ยครับ แค่นี้ครับ คุณก็สามารถเข้า cookie run ได้นะครับ โดยที่ ตำรวจจะไม่รู้นะครับ นะครับ ดูครับ นี่ครับ สบายสบายครับ ถามว่าโทรศัพท์จะเป็นอะไรไหม ไม่เป็นครับ ก็ ก็ได้นะครับ ผม